ซัมซุงเล่นกับตลาดอินเดียอย่างไร มาพูดถึง Galaxy M สิบเจ็ด ที่เป็นเพียงร่างโคลนแต่ราคาถูกกว่า และนี่คือจุดที่คนใช้มือถือหลายคนอาจพลาด ซัมซุงเพิ่งเปิดตัว Samsung Galaxy M สิบเจ็ด ในตลาดอินเดีย โดยใช้กลยุทธ์ที่หน้าสนามคือการนำสเปคและดีไซน์ที่เหมือนกับรุ่น Galaxy A สิบเจ็ด และ A สิบเจ็ด มาใช้ในรุ่นใหม่นี้ แต่กลับวางราคาเริ่มต้นที่ต่ำกว่ามากทำให้เป็นตัวเลือกที่หน้าสนามสำหรับผู้บริโภคที่ต้องการสมาร์ทโฟนสเปคดีในราคาที่จับต้องได้อย่างไรก็ตามจุดที่หน้าสนามคือ ซัมซุงเลือกใช้ชื่อรุ่นใหม่และวางราคาต่างกันอย่างมากแม้ว่าสเปคพะ ภายในจะเหมือนกันทุกประการ ซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคสับสนว่าในเครื่องใดเป็นที่คุ้มค่าที่สุด และนี่คือจุดที่คนใช้มือถือหลายคนอาจพลาดว่าทำไมซัมซุงถึงเลือกใช้กลยุทธ์นี้ คุณคิดว่าเป็นการตลาดที่ชาญฉลาดหรือเปล่า มาพูดคุยกันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ กลับมาที่ Galaxy M สิบเจ็ด รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี และอัตรา refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ที่ช่วยให้ภาพเคลื่อนไหวอย่างลื่นไหลส่วนด้านการถ่ายภาพมีกล้องหลัง สาม ตัวประกอบด้วยกล้องหลัก ห้าสิบ เอ็ม พี เลนส์ Ultra Wide ห้า เอ็ม พี และเลนส์ Depth สอง เอ็ม พี ซึ่งเหมา สำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ต้องการถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอในชีวิตประจำวันด้านขุมพลังใช้ชิปเซ็ต Exynos หนึ่งสามสามศูนย์ พร้อมแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน mAh ที่รองรับระบบชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ซึ่งค่อนข้างเพียงพอสำหรับการใช้งานรายวันนอกจากนี้ซัมซุงยังให้การรับประกันด้านอัปเดตซอฟต์แวร์และความปลอดภัยยาวนานถึง หก ปี ซึ่งเป็นจุดเด่นที่น่าสนามสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการใช้งานมือถือในระยะยาว แต่คำถามที่น่าสนามคือการรับประกันนาน หก ปีนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า และซัมซุงจะสามารถรักษาสภาพความปลอดภัยของเครื่องในระยะเวลานานเช่นนั้นได้อย่างไร มาพู ได้คุยกันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ Galaxy M สิบเจ็ด จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศอินเดียตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปผ่านทางซัมซุงอินเดียและร้านค้าปลีกที่ร่วมรายการโดยมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ประมาณ สี่พันหกร้อย บาท สำหรับรุ่น สี่ จี บี หนึ่งสองแปด จี บี ซึ่งเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดในบรรดารุ่นพี่น้องนอกจากนี้ยังมีรุ่น หก จี บี อ หนึ่งสองแปด จี บี ในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี และรุ่นท็อป แปด จี บี หนึ่งสองแปด จี บี ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี ซึ่งถูกกำหนดตำแหน่งไว้ให้เป็นรุ่นที่เข้าถึงง่ายที่สุดในกลุ่มนี้สรุปแล้ว Samsung Galaxy M สิบเจ็ด เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มีสเปคดี ณราคาที่จับต้องได้แต่คำถามที่น่าสนามคือกลยุทธ์การตลาดของซัมซุงในการใช้ชื่อรุ่นและราคาที่แตกต่างกันอย่างมากแม้ว่าสเปคภายในจะเหมือนกันทุกประการจะส่งผลต่อผู้บริโภคอย่างไรคุณคิดว่าเป็นการตลาดที่ชาญฉลาดหรือเปล่ามาพูดคุยกันในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ